แท็บเล็ตขนาดหน้าจอ 9 นิ้วนะคะ ใส่ซิมได้ด้วยราคาไม่เกิน 6,000 บาทนะคะ ใช้ในเรื่องการเรียนการศึกษาก็ได้ ใช้ในด้านธุรกิจก็ดีนะคะ รุ่นนี้คือ Lenovo Tab M9 ค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ Lenovo Tab M9 นะคะ เป็นแท็บเล็ต Android นะคะ ที่มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 5,990 บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะมีส่วนที่น่าสนใจหลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือรุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นขนาดที่กำลังดีกดสะดวกเหมาะกับการเป็นแท็บเล็ตมากๆเลยนะคะ เล่นเกมออนไลน์ที่สเปคไม่ได้หนักมากได้สบายๆ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรีวิวในส่วนของ performance เนี่ย เดี๋ยวแอมว่าเรามาดูในส่วนของการดีไซน์กันสักเล็กน้อยกันก่อน ในส่วนของการดีไซน์ของเครื่องนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือฝาหลังของเครื่องนี้เนี่ยมาพร้อมกับการออกแบบดีไซน์ที่ดูหรูหราสวยงามดีนะคะ จริงๆตัววัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกค่ะ แต่ว่ามีการทำสีให้มีความคล้ายกับโลหะ ก็เลยยิ่งดูสวยงาม แล้วก็ดูเล่นไฟมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ เวลาอยู่ที่ไฟเนี่ยก็จะสะท้อนแสงเป็นเงาๆเล็กน้อย ในเรื่องของการดูแลรักษาก็ดูแลรักษาง่ายมากค่ะ ไม่ติดรอยนิ้วมือเลยสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็งานประกอบตามมุมต่างๆ เก็บรายละเอียดได้ดีค่ะ ขอบตัวเครื่องไม่แหลมไม่เหลี่ยมนะคะ เวลาจับถือก็เลยใช้งานได้สะดวกมากๆ ทีนี้ในส่วนของหน้าจอนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 9 นิ้วค่ะ มองเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจน กดสะดวกดูหนังฟังเพลงก็เต็มตาเต็มจอสบายตามากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของความละเอียดของหน้าจอตัวนี้ค่ะ จะอยู่ที่ระดับ HD นะคะ Panel ที่เป็น IPS นะคะ ฉะนั้นก็จะเห็นได้คมชัดทุกมุมมองเลยนะคะ ในเรื่องของความสว่างของหน้าจอ อันนี้ขอทิ้งไว้ให้เป็นข้อสังเกตนะคะ รุ่นนี้ความสว่างของหน้าจออยู่ที่ 400 นิตค่ะ ถ้าใช้งานในอาคารเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเปิดแสงเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปใช้งานข้างนอกอาคาร ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้เขาก็จะมีตัวกล้องมาให้ค่ะ กล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังตามสไตล์แท็บเล็ตเลยนะคะ ความละเอียดของกล้องหน้าจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลค่ะ กล้องหลังของเขาเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนตัวคิดว่ากล้องของแท็บเล็ตเนี่ยปกติเขาจะไม่ได้ให้ความละเอียดมาสูงอยู่แล้วนะคะ ก็จะให้มาให้เพียงพอต่อการใช้งาน ถ้านำไปใช้ในเรื่องของการวิดีโอคอลผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น Zoom นะคะ กล้องความละเอียด 2 ล้านเนี่ยแอมมองว่าก็ยังเห็นได้อย่างชัดเจนอยู่ โดยรอบตัวเครื่องกันบ้างนะคะ รอบตัวเครื่องเนี่ยฝั่งขวาเขาก็จะมีเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวปุ่ม power นะคะส่วนที่บริเวณด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะมีช่องสำหรับเสียบสายชาร์จนะคะ ซึ่งจะเป็นช่องแบบ USB Type C แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรค่ะ มีช่องลำโพงอยู่ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับไว้ใส่ซิม แล้วก็ใส่ตัว SD card สำหรับเพิ่ม Memory ให้กับตัวเครื่องนี้ค่ะ แล้วก็ที่บริเวณด้านบนก็จะมีเป็นลำโพงอีก 1 ตัวนั่นเองค่ะ ทีนี้ตอนที่ใช้งานนะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าเราใช้งานแนวตั้งเนี่ยลำโพงก็จะอยู่ที่ทิศด้านบนกับด้านล่างแบบนี้ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรานำไปดูคอนเทนต์ที่เป็นประเภทวิดีโอ อย่างเช่น Netflix หรือว่านำไปฟังเพลงดูพวกคอนเทนต์ใน YouTube ต่างๆ แน่นอนว่าแอมคิดว่าทุกคนก็ต้องใช้แนวนอนอยู่แล้วนะคะลำโพงของเขาเนี่ยก็จะปรับมาอยู่ในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นก็คือเป็นซ้ายกับขวา เวลานำมาดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันก็จะให้เสียงที่มีทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลำโพงตัวนี้ค่ะ ให้เสียงที่ค่อนข้างดังเลยนะคะ แอบว่าเวลานำมาดูคอนเทนต์เนี่ยถูกใจแน่นอนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ รุ่นนี้รองรับ Netflix ที่ระดับ L1 นะคะ ฉะนั้นคุณสามารถดู Netflix แบบเต็มความละเอียดได้ด้วยค่ะ ซึ่งเสียงที่ออกมาจากเครื่องนี้แล้วก็ภาพเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาต่อที่เรื่องของสเปคนะคะ สเปคของ Lenovo Tab M9 เครื่องนี้ค่ะ มาพร้อมกับชิปเซ็ตนะคะ ก็คือ Helio G80 นะคะ ซึ่งปกติเราก็ได้เห็นชิปตัวนี้บ่อยๆ ในโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะเห็นว่าชิปตัวนี้เป็นชิปที่ performance ค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลย นอกจากนี้นะคะ เครื่องนี้ก็มาพร้อมกับสเปคอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น RAM 4 GB นะคะ หน่วยความจำภายในอยู่ที่ 64 GB นั่นเอง ทีนี้พูดถึงในเรื่องของการใช้งานกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆ แอมต้องเล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้แอมมีโอกาสได้มองหาแท็บเล็ตที่อยู่ในช่วงราคาไม่เกิน 6,000 แล้วก็ซื้อมาใช้เอง ซึ่งตอนนั้นน่ะที่ซื้อมาจะเป็นแท็บเล็ตที่มีขนาดหน้าจอที่มันเล็กกว่านี้ค่ะ แล้วก็ตัวชิปเซ็ตเนี่ยไม่ได้แรงเท่ากับรุ่นนี้นะคะ คิดว่าใช้งานไปเนี่ยคงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่พอได้ใช้งานจริงๆค่ะนำไปรันโปรแกรม POS ปรากฏว่าเครื่องค้างมากๆ แค่จะกดเข้าแอปพลิเคชันต่างๆยังค้างเลย แล้วก็พอจอเล็กเนี่ยมันเลยทำให้เราใช้งานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ตอนที่ได้ลองใช้งานตัวนี้ครั้งแรกนะคะ ก็ลงโปรแกรมต่างๆ เหมือนที่ตัวเองเคยใช้ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้ใช้งานได้ลื่นไหลดีนะคะ ก็เลยกล้า confirm กับเพื่อนๆทุกคนนั่นเอง ทีนี้ในแง่ของการใช้งานนะคะ เดี๋ยวแอมจะไล่ไปทีละ step เลยว่าเขาสามารถใช้งานอะไรได้โอเคบ้าง อย่างแรกนะคะ ถ้าใครที่อยากซื้อเครื่องนี้มาเน้นในเรื่องของการใช้งานด้านความรู้การศึกษาต่างๆนะคะ น้องๆสมัยนี้ชอบทำ present หรือว่า PowerPoint ต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Canva นะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันของ Microsoft ต่างๆ ได้ สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ ก็ล็อกอินต่างๆ ให้เสร็จสรรพเราก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ในเรื่องของการอ่านหนังสือบ้างดีกว่านะคะ ด้วยความที่มีขนาดหน้าจอใหญ่แบบ 9 นิ้วแบบนี้นะคะ ถ้าจะโหลด Textbook หรือว่าไฟล์ต่างๆ ที่เป็น PDF มาอ่านเนี่ยก็คืออ่านได้สะดวกขนาดเขาเนี่ยก็เหมือนพวกโน้ตบุ๊กเลยนะคะ ก็คือเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะแบบใช้ไฮไลท์ต่างๆ ในการขีดเขียนตัวนี้ก็ขีดเขียนได้สะดวกสบายมากๆ ต่อมาค่ะในแง่ของคนที่ใช้งานด้านธุรกิจนะคะแอมเชื่อว่ามีหลาย ๆ คนที่แบบเปิดร้านกาแฟ เปิดร้านขายของต่างๆ แล้วก็อยากจะซื้อแท็บเล็ตสักเครื่องหนึ่งที่ราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากเพื่อมาใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน POS ซึ่งแอมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำแบบนั้นเหมือนกันนะคะ เครื่องนี้เนี่ยแอมได้ลองลงเป็นแอปพลิเคชัน Loiword ซึ่งเป็น POS ที่แอมใช้เองอยู่ที่ร้านนะคะ แล้วก็ลงพวกสินค้าต่างๆ ไว้ใน Loiword เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองใช้งานดูโหยตัวนี้ใช้งานได้ลื่นมากจริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกว่า Loiword เนี่ยเป็นปัญหาหลักแอมเลย เพราะว่าถ้าเป็นชิปเซ็ตที่ไม่ได้สูงมากเนี่ยมันจะค้างหนักมากจริงๆสำหรับโปรแกรมตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้คือแอมสามารถ add สินค้ากดสินค้ากดชำระเงินได้อย่างไม่มีปัญหาเลย ต่อมาค่ะไปในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างนะคะ ก็ Helio G80 จริงๆ ตัว G ของชิป Helio เนี่ยเป็นชิปที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เล่นเกมได้ลื่นไหลเลยนะคะ อย่างเกม ROV PUBG นะคะที่แอมหยิบมาเล่นให้ดูกันในวันนี้ โดยเกม ROV นะคะเราสามารถปรับเป็น frame rate สูง การแสดงผลสูง เล่นได้แบบลื่นๆเลยค่ะ แล้วก็ลื่นตลอดทั้งเกมด้วยนะคะ ตัวเครื่องไม่ร้อนขณะที่ใช้งานนะคะ จังหวะบวกกัน จังหวะต่อสู้มี creep มีตัวละครเยอะๆ ออกกันเยอะๆนะคะ ก็ไม่มีปัญหากระตุกขณะที่เราเล่นเกมเลย ส่วนอีกเกมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเกม PUBG ค่ะ เกม PUBG เนี่ยสามารถปรับในเรื่องของกราฟิกได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ HD นะคะ ไม่สามารถปรับไปเป็น HDR ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของ frame rate เนี่ยสามารถปรับเป็น frame rate สูงได้ด้วย เช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็คือสามารถเล่นได้ลื่นๆนะคะ มอง map ต่างๆ ได้อย่างสะดวกมากๆ แล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้เป็นแท็บเล็ตที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 300 กรัมนะคะ แล้วก็ขนาดหน้าจออยู่ที่ 9 นิ้ว เอาจริงๆ feeling เนี่ยมันก็จะใหญ่กว่า Nintendo Switch สักนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนที่เล่นเกมเนี่ยก็ถือว่ากดได้สะดวกไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเล่นเกมแต่อย่างใดค่ะ ในด้านของการใช้งานโซเชียลมีเดียกันบ้างค่ะ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าเวลาใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันเต็มจอหรือเปล่า เพราะว่าแท็บเล็ตบางรุ่นเนี่ยใช้ IG แล้วมันจะไม่เต็มจอ ซึ่งมันจะขัดใจตอนที่ใช้งานมากๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าใช้งานได้อย่างเต็มจอเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Facebook นะคะ เดี๋ยวแอมเปิดให้ดูนี่ Facebook ก็คือเต็มจอ แบบเห็นได้อย่างชัดเจนมากนะคะ 9 นิ้วเนี่ยเราคือเห็นแบบเต็มที่เลย หรือว่าจะเป็นในส่วนของ IG นะคะ ก็ใช้งานได้อย่างเต็มจอเช่นเดียวกัน เดี๋ยวรอเขาโหลดสักครู่หนึ่งนะคะ นี่ อันนี้เป็นหน้าของ IG นะ เห็นได้อย่างชัดเจนมากๆ แบบนี้เลย แล้วก็ถ้าใครนะคะที่ตอนนี้เป็นแบบ TikToker หรือว่าเป็นแม่ค้าอยู่ใน TikTok นะคะ ที่ต้องใช้งานพวกแอปพลิเคชัน Seller Center ของ TikTok หรือว่าใช้งาน TikTok เองเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มจอเลยค่ะ เราจะ add สินค้าหรือว่าใส่ตะกร้าดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ดูค่าคอมของเราคือทำได้สะดวกมากๆ เพราะว่าตัวนี้เป็นแท็บเล็ตที่แบบเห็นได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว อุปกรณ์อื่นๆที่ให้มาภายในตัวกล่องกันบ้างนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ค่ะ ซึ่งเป็นอะแดปเตอร์ที่รองรับการชาร์จเร็ว แต่ว่าไม่ใช่เร็วจัดนะคะ เป็นเร็วอยู่ที่ 10 วัตต์นะคะ ก็จะมีตัวเลข 10 อยู่ที่อะแดปเตอร์แบบนี้ก็ถือว่าชาร์จเร็วระดับหนึ่งนั่นแหละ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ให้มานะคะ ก็จะเป็นสายชาร์จค่ะ เป็นสาย USB Type C นะคะ สีเดียวกับตัวอะแดปเตอร์เลยนะคะ ในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ด้วย ในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ ความจุแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 5,100 มิลลิแอมป์นะคะ ถ้าเป็นการใช้งานทั่วๆไปนะคะ ก็จะใช้ได้ราวๆ 10 ชั่วโมงอยู่แล้ว ก็คือใช้งานได้ 1 วันไม่มีปัญหาเลยค่ะ ไม่ต้องคอยชาร์จระหว่างวันด้วย ส่วนสุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของประกันแล้วก็ช่องทางการจำหน่ายนะคะ ช่องทางการจำหน่ายเนี่ยสามารถหาซื้อได้ผ่านทางตัวแทน Lenovo ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ก็คือซื้อได้สะดวกมากๆ แล้วก็รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับประกันจากศูนย์ Lenovo ให้อีก 1 ปีเต็มใช้งานได้แบบหายกังวลเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของราคาจริงๆก็บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วนะคะ ว่ารุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 5,990 บาทค่ะ โดยรวมนะคะในแง่ของการใช้งานแอมถือว่าเครื่องนี้ค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นขนาดหน้าจอที่กำลังดีนะคะ หรือว่าสเปคตัวเครื่องที่ทำให้เราสามารถใช้งานแอปพลิเคชันที่เราใช้งานเป็นปกติอยู่แล้วในปัจจุบันใช้งานได้อย่างลื่นไหลไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าก็จะมีข้อสังเกตให้เพื่อนๆทุกคนเป็นบางประการอยู่บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่มีความสว่างอยู่ที่ 400 นิตนะคะ อาจจะต้องใช้งานภายในอาคารค่ะ ในเรื่องของแรมและรอมที่ไม่ได้สูงมากนะคะ อาจจะเน้นเป็นการใส่ SD card เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอัปเดตบางข้อมูลเนี่ยขึ้นไปไว้บน Google Drive ก็จะทำให้ใช้งานตัวเครื่องนี้ได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ ไม่ต้องเก็บอะไรไว้ในตัวเครื่องเยอะนั่นเอง แต่ว่าโดยรวมทั่วๆไปส่วนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์ในแง่ของการใช้งาน แล้วก็ราคาไม่แรงมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Lenovo Tab M9 เครื่องนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมคงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ค่ะ กด Subscribe ให้ Channel NBS ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ